ปัจจุบันนี้นะคะเราจะเห็นศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่ในกัมพูชา มีรูปปั้นแปลกๆมากมาย ซึ่งดูเหมือนปัจจุบันนี้กัมพูชาพยายามจะก๊อปปี้วัฒนธรรมของชาติต่างๆให้เป็นของตัวเอง แต่ที่น่าสงสัยก็คือบอกว่าตัวเองนั้นต้นกำเนิดของจักรวาล โดยปัจจุบันนี้หลายๆคนนะคะมุ่งเป้าไปที่รูปปั้นต่างๆ ถึงอนุสาวรีย์ต่างๆที่กัมพูชานั้นพยายามจะสร้างขึ้นมาให้เป็นความเชื่อใหม่ เพื่อให้ผู้คนชาวกัมพูชานั้นมากราบไหว้บูชา ซึ่งวันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมกัมพูชานั้นดูเหมือนเป็นชนชาติที่ไม่มีวัฒนธรรม และไม่มีประเพณีอะไรที่เป็นของตัวเองที่ชัดเจนทำให้ต้องไล่เคลมประเทศนู้นประเทศนี้ไปเรื่อย โดยว่ากันว่าในอดีตเมื่อหลายพันปีก่อนที่จะเกิดรัฐชาติที่เป็นชื่อประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการในปัจจุบัน ดินแดนแถบอุษาคเนย์หรือว่าแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นภาคพื้นแผ่นดินที่ประกอบด้วยประเทศไทย สปป.ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม ล้วนมีชนเล็กชนน้อยมากมายอาศัยอยู่อย่างกระจัดกระจาย โดยมีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภาคพื้นทะเล อันประกอบด้วยหมู่เกาะต่างๆทางใต้ แล้วก็มีมาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมถึงสิงคโปร์ และต่อมาได้เริ่มมีการรวมชนเผ่าเล็กๆ เป็นชนเผ่าระดับกลาง ระดับใหญ่ ด้วยเหตุผลของการอยู่รอดปลอดภัย จนกระทั่งรวมกันเป็นเมือง แล้วก็เป็นอาณาจักร จึงเกิดขึ้นเป็นอาณาจักรฟูนัน อาณาจักรเจนละ อาณาจักรขอม โดยอาณาจักรขอม คือกลุ่มชนโบราณหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง พอถึงสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง พระองค์ทรงสร้างปราสาทนครวัดขึ้นมา เพื่อเป็นเมืองหลวงหรือว่าเมืองพระนคร โดยเรียกชื่อว่าอังกอร์ ในการสร้างปราสาทนครวัดก็ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดู เกี่ยวกับความเชื่อเทพเจ้า โดยปราสาทนครวัดสร้างเพื่อบูชาพระวิษณุ เพราะฉะนั้นภาพศิลปะหินแกะสลักที่เห็น สมัยนั้นจะแกะเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ ซึ่งควรบูชาเทพเจ้า จึงปรากฏทั้งนางรำ นางสนม และนักรบ รวมถึงชนชั้นแรงงาน แต่ว่าจะใช้รูปแกะสลักนั้น ตีความว่าเป็นเจ้าของท่าทางแบบนั้น หรือเป็นเจ้าอาหารแบบนี้ หรือเป็นเจ้าของลักษณะวัฒนธรรมแบบนั้น เป็นการตีความเกินกว่าความเป็นจริง เพราะวิถีชีวิตลักษณะส่วนใหญ่ มักจะเป็นวิถีชีวิตลักษณะร่วมที่ผ่านมาทางศาสนาฮินดู โดยความหมายของคำว่าวิถีชีวิตร่วม หมายถึงยังไม่กลายเป็นวัฒนธรรม ซึ่งอิทธิพลความเชื่อฮินดูในเรื่องของเทพเจ้าได้แผ่ขยายมาจากอินเดีย ผ่านเข้ามาทางเมียนมา และเข้ามาทางล้านนา ล้านช้าง และดินแดนแถบนี้ทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่อยุธยา ซึ่งตอนนั้นอยุธยาก็ยังไม่เริ่มต้น โดยอาณาจักรขอมรุ่งเรืองอยู่ได้ไม่นาน ชนเผ่าชาวจาม ซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่งในเวียดนาม ก็สามารถรุกรานเข้ามายึดเมืองอังกอร์ หรือนครวัดได้ ทำให้ผู้นำหรือกษัตริย์ต้องอพยพย้ายถิ่นไปสร้างปราสาทอื่นๆแทน นั่นก็คือปราสาทนครธม ปราสาทบายน และไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีการเกิดจลาจลภายใน พวกทาสได้จับอาวุธสังหารนายทาสจนมีผู้นำคนใหม่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ โดยมีพระนามว่าพระบาทศรีสุริโยพันธ์หรือพระเจ้าแตงหวาน ซึ่งพระองค์เกิดและโตในอาณาจักรขแมร์หรือเขมรจึงเข้ามามีบทบาทแทนขอม และหลังจากนั้นอาณาจักรขอมก็ค่อยๆเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆ ตามกาลเวลา ดังนั้นปราสาทหินต่างๆ ก็เหมือนถูกทิ้งร้างไปหลายร้อยปี ขณะเดียวกัน ผู้คนและวัฒนธรรมจากถิ่นฐานอื่นๆ ก็พัฒนารุ่งเรืองขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือกรุงสุโขทัย โดยการเคลื่อนย้ายผู้คนจากเปอร์เซีย อินเดีย ไปล้านนา ไปล้านช้าง ไปอังกอร์หรือเขมร ไปลาว ลงมาอยุธยานั้นเกิดขึ้นตลอดเวลา ทำให้เกิดวัฒนธรรมที่คล้ายๆกัน และมีสิ่งที่คล้ายๆกัน ดังนั้นเมื่อถูกแยกก็ทำให้เกิดการสังเกตเห็นว่ามีสิ่งที่แตกต่างกัน นั่นก็คือการพัฒนาต่อยอดนั่นเอง โดยการพัฒนาต่อยอดจะกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะขึ้นที่เด่นชัด โดยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชาวกัมพูชานั้นไม่มี หรือว่ามีก็แทบจะน้อยมากๆ เพราะว่าหลังจากอาณาจักรขอมนั้นเสื่อมลง ชาวกัมพูชาหรือชาติเขมรก็วุ่นวายอยู่กับความขัดแย้งตลอดเวลานับร้อยปี ทั้งความขัดแย้งจากภายในและความชิงชังภายใน เมื่ออาณาจักรขอมไม่สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ อาณาจักรเขมรก็ไม่สามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นชาวกัมพูชาจึงจำเป็นต้องหาทางออก ด้วยการยอมรับการคุ้มครองดูแลจากชาติพันธุ์อื่นที่มีความแข็งแกร่งกว่า เพราะฉะนั้นกัมพูชาจึงเลือกมีไมตรีกับกรุงสุโขทัยที่กำลังเจริญรุ่งเรืองในตอนนั้น โดยยอมรับอำนาจของกรุงสุโขทัย แม้ว่าเวลาถัดมากัมพูชาจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นเข้มแข็งพอ แล้วก็ขอแยกตัวเป็นอิสระ แต่ว่ากลับถูกปราบปรามอีกครั้งในสมัยอยุธยา แล้วก็แยกตัวไปอีก จากนั้นก็ถูกปราบลงอีก จนท้ายที่สุดกัมพูชาตกเป็นเมืองใต้อำนาจของประเทศไทย แต่ที่น่าสังเกตก็คือกัมพูชายอมรับการเป็นประเทศราชเมืองขึ้นของไทยในสมัยอยุธยา และในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น คือช่วงรัชกาลที่ 1 ถึงช่วงรัชกาลที่ 4 โดยกัมพูชานั้นไม่เคยคิดผันไปยอมรับอำนาจของเวียดนามแม้แต่น้อย โดยเหตุผลอาจจะเป็นเพราะกัมพูชารู้สึกใกล้ชิดกับชนเผ่าไทยและลาวมากกว่าเวียดนาม หรืออาจจะเป็นเพราะเวียดนามนั้นเป็นชนชาติที่ใหญ่เกินไป แต่ว่ากัมพูชานั้นกลัวว่าจะถูกกลืนชาติ หรืออาจจะเป็นเพราะวิถีชีวิตและความเชื่อที่ไม่ตรงกัน หรืออาจจะเป็นเพราะตอนนั้นเวียดนามอยู่ใต้อิทธิพลของจีน เพราะฉะนั้นจะต้องเคารพฮ่องเต้ของจีนไม่ว่าด้วยเหตุผลใด กัมพูชาจึงมีความใกล้ชิดกับทางด้านประเทศลาวและไทยมากกว่าเวียดนามตลอดมา เพราะฉะนั้นกัมพูชาจึงเป็นชนชาติที่มีความขัดแย้งปกคลุมตลอดหลายร้อยปี จนไม่มีเวลาพัฒนาวัฒนธรรมร่วมของอุษาคเนย์ ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน โดยวัฒนธรรมร่วม คือวัฒนธรรมโบราณ อันเกิดจากการเคลื่อนย้ายของคนในแผ่นดินต่างๆ เช่น การไหว้ การเต้น การฟ้อน การรำ เครื่องแต่งกาย ภาษา และทุกอย่างจะต้องมีพัฒนาการต่อยอดเป็นระยะเวลานานๆ จึงจะสามารถเกิดเป็นเอกลักษณ์เด่นชัดในปัจจุบัน โดยการพัฒนาทางวัฒนธรรมของไทย มีจุดเริ่มต้นเด่นชัดที่สุดในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยตอนนั้นแผ่นดินไทยภายในเริ่มสงบสุข การเรียนรู้ก็เริ่มแตกฉาน การกดดันจากมหาอำนาจฝรั่งภายนอกทำให้ต้องเก่งเท่าทัน โดยเมียนมานั้นถูกอังกฤษรุกราน เวียดนามก็ถูกฝรั่งเศสยึดครอง แล้วก็ตามมายึดถึงกัมพูชาเป็นอาณานิคม ที่เรียกว่าอาณานิคมอินโดจีน ส่วนไทยหรือสยาม หลังจากตำรับตำรา ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับแผ่นดิน ถูกทำลายหายไปในการเสียกรุงศรีครั้งที่สอง พอเริ่มรัชกาลที่1เป็นต้นมา จึงมีการฟื้นฟู ค้นหาบันทึกและต่อยอด ทั้งวรรณคดี วัฒนธรรม ประเพณี แล้วก็ทำต่อเนื่องตลอดมาทุกๆรัชกาล การฟ้อนรำโบราณจึงเกิดขึ้น และพัฒนาอย่างเป็นรูปแบบ การละครจึงพัฒนาให้มีความโดดเด่น เครื่องแต่งกายก็พัฒนาให้เกิดความงดงาม ทุกๆด้านจึงเกิดการพัฒนาเรื่อยมา มีความสนใจและความใส่ใจของผู้นำ คือประสิทธิภาพที่ดี โชคดีที่ยุคตั้งต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ไทยเรามีพระมหากษัตริย์ที่แสดงความมุ่งมั่นสร้างเอกลักษณ์ของชาติ โดยวัฒนธรรมร่วมนั้นถึงแม้จะเป็นของตายตัว แต่ว่าการพัฒนาวัฒนธรรมร่วมจนกลายเป็นเอกลักษณ์ให้โลกรู้จัก กลับเป็นความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้น โดยในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กัมพูชาเป็นประเทศราชของไทย กษัตริย์กัมพูชาต้องส่งรัชทายาทมาอยู่ในกรุงเทพเพื่อแสดงความจงรักภักดี พระมหากษัตริย์ของไทยจะทรงอุปถัมภ์รัชทายาทกัมพูชาเป็นลูกบุญธรรม มีประเพณีที่ทราบกัน ทั้งกัมพูชาและไทย ว่าเมื่อใดที่รัชทายาทกัมพูชาจะส่งขึ้นครองราชย์ต้องให้พระมหากษัตริย์ไทยเป็นผู้ทำพิธีสวมมงกุฎให้ถึงจะสามารถครองเมืองได้